ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ชาว ETV ทุกท่าน ธรรมะกับตาลปัตรวันนี้ จะเสนอเรื่องกบน้อยนะ มีกบอยู่ฝูงหนึ่ง เขาพยายามที่จะปีนแข่งขันกัน ปีนขึ้นไปยอดไม้สูง ขณะที่ปีนทั้งกลุ่มก็พยายามปีนปีนปีนพอปีนไปได้สักพักหนึ่งจะได้ยินเสียงตะโกนบอกว่าพอเถอะอย่าปีนเลยไม่มีใครปีนไปถึงข้างบนหรอกเสียงตะโกนแซ่สองดังลั่นขึ้นมาปีนไปทำไม เดี๋ยวก็ตกลงมาหรอกปีนไปทำไมลงเถอะไม่มีใครปีนถึงยอดเสียงที่ตะโกนหนาแน่นหนาแน่นกบค่อยๆล่วงไปทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัวบางตัวก็หยุดปีนแล้วก็คลานกลับ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งไม่ยอมหยุดปีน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 จนกระทั่งขึ้นไปถึงยอด หลังจากนั้นเขาก็ลงมา พอลงมาบรรดากบต่างๆเข้ามาล้อมรอบมากมายแล้วก็ฮือฮากันมากเลยว่าแกทำได้อย่างไรไม่มีใครที่เคยปีนสำเร็จมีแกตัวเดียวเท่านั้นที่ปีนสำเร็จ คุยไปคุยมาถึงได้ทราบกันว่า กบตัวนี้มันหูหนวก เพราะฉะนั้นใครจะตะโกนยังไงมันไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นเลย ปัจจุบันการทำสิ่งต่างๆบางทีที่เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เป็นเพราะว่า ทำใจไม่เป็น แล้วก็พอใครพูดอะไรนิดหนึ่งท้อใจ บางคนนี่ขี้ท้อแท้ ท่านบอกว่าลูกท้อเนี่ยกินแล้วดีมีกำลัง แต่ อารมณ์ ความท้อเนี่ยกินแล้วหมดแรง เพราะฉะนั้นถ้าจะกินกินลูกท้อแต่อย่าไปกินความท้ออารมณ์ที่มันท้อแท้ คนรุ่นใหม่บางทีเขาบอกเป็นประเภทที่อ่อนแอ เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่อ่อนแอกันเยอะ เรียนจบออกมาทำงานทำได้เดือนสองเดือนลาออกเปลี่ยนบริษัทเดือนสองเดือนลาออกเปลี่ยนบริษัทปีเดียวมันทำงานต้อง สามสี่ บริษัท สาเหตุพอเข้าไปบริษัทนี้นายไม่ดีนายแย่มากเปลี่ยนบริษัทใหม่บริษัทนี้ไม่ดีเพื่อนเพื่อนร่วมงานแย่มากเปลี่ยนบริษัทใหม่บริษัทนี้ไม่ดีไกลมากเปลี่ยนบริษัทใหม่บริษัทนี้ไม่ดี งานแย่มากทุกอย่างเลยเขาโยนความผิดไปให้กับคนอื่น เขาไม่ได้เห็นกลับมาว่าไอ้ปัญหาที่เกิดมันเกิดจากตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่เคยท้อแท้ท้อถอยบางเรื่อง ท่านบอกว่า เวลาใครว่าอะไรถ้ารู้สึกจะเกิดท้อขึ้นมาก็ลองรู้จักที่จะเอาหูไป พาต้าเอาทาตาไป center point ไม่เกี่ยวนะ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ก็คือ ทำเป็นไม่ได้ยินซะบ้างทำเป็นไม่เห็นซะบ้าง เรื่องบางเรื่องต้องรู้จักที่จะหนวกให้เป็นรู้จักที่จะบอดให้เป็นถ้ามันเกิดท้อแท้ท้อถอยขึ้นมาก็ตั้งสติให้ดีก่อนว่าที่เราสามารถอยู่อย่างสุขสบายทุกวันนี้ เป็นเพราะบรรพบุรุษที่ท่านเสียสละเลือดเนื้อชีวิตท่านไม่ยอมท้อถอยพยายามที่จะต่อสู้แล้วก็รักษาแผ่นดินให้เราอยู่อย่างสุขสบาย แล้วถ้ามาเห็นเราบรรพบุรุษเกิดมาเห็นเราเป็นคนอ่อนแอแบบนี้ ท่านจะรู้สึกสลดใจว่าอุตส่าห์รักษาบ้านเมืองให้มันอยู่สุขสบายแล้วทำไมมันจึงเป็นคนอ่อนแอแบบนี้ทำไมจึงขี้ท้อถอยแบบนี้เพราะฉะนั้นสู้ๆหน่อย หลักวิธีการที่จะให้สู้ๆ ทุกครั้งถ้าท้อถ้าท้ออย่าถอย ถ้าถอยอย่าถอน ถ้าถอนอย่าทิ้ง ทำจิตนิ่งๆแล้วก็สู้มันต่อไป รู้จักที่จะสู้แล้วก็รู้จักที่จะปล่อยวางบางครั้งบางอารมณ์ถ้าเราทำแบบนี้ได้อยู่ อย่างไรก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใครแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราสู้ๆกันทุกๆคนกันละกันขออนุโมทนาและก็ขอเจริญพร